โอ้กูปาไฟไม่ข้าม
Spike down B.
ไฟมันตกไว้ให้มึงปลาสูง ปลาแบบกลางกลาง
Spike down B.
โอ้ไฟแฟดเองไอ้เหี้ย
แบบนี้
One enemy remaining.
ใครก็ยิงอะไรขนาดนั้น
Thirty seconds left.
สแกนยังไงวะนะอ๋อห้องใน โอ้เชี่ย
โคตรล้ำแบบ
เออ ตายมานัด
One enemy remaining.
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ อะไรตีแทนนะ
ซ้ายซ้าย
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยเกินไปเปล่าอ่ะ ว้าว
เกือบ
หนึ่งศูนย์สี่ครับ
One enemy remaining.
พี่พิงออฟข้างล่างพี่ไหนพี่ไหนข้างล่างล่างหลังพี่พิงพี่เก็บหน่อยพี่
มีแปดตุ้มแปดตุ้ม ทิ้งปืนทิ้งปืนแล้ว นี่ วางไปไหนวะน่า วางเลยวางเลยวางเลย เอ้ย
Spike planted. Who's next?
อนาคตมึนอ่ะ วางผีแล้ววางผีแล้ว มาร์คมาร์ควิ่งลงท่อไปมาร์ค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน็อตมืดปะข้างหน้ามึงอะ โตแล้วน่ะ หลังเข้าน็อต น็อตหลังเข้า บ้านเหรอเออเข้า
One enemy remaining.
อ๋อ
Last player standing.
เฮ้ย
ตึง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  ผลแมงโต
อะไรวะ
Look sharp.
ใช่หรอวะ
One enemy remaining.
ข้างล่างข้างล่างตัวท้าย
อือว่าแมนยู ถามจริงทิ้งตายแล้วเนี่ย บนซ้ายเมื่อกี้
Sorry, bro.
โยอยู่กลาง แล้วหลังเข้าไอ้เหี้ย
Going up.